เอาหาเมียแน่หาเมียแน่ เอาอุ้ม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 แม่ โอ้ย ตายตาย แบกเนี่ยแบกเนี่ยเออคือ โอ้ยตาย มันสิแบกเมียได้วะนี่ หามเลยความ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
หมวกหามันหยังสายชนเรา รอตลอดเวลานะครับ เปิดเว้ยตะกี้เราเห็นยังไงแล้วก็รอให้อย่างแท้ผู้สาวก็ติดครับแท้
อยาก
ตึงมัธยมตึงมปลายตึง
เราบอกเลยเขาอยากหัว
โอ้ยโอ้ยดีบอกความจริงไม่ได้บอกไปตัวเนาะ
บ้าสดบ้าสด
บ้าวสวดเดี๋ยวก็สวดเบิดปีประสาทบักห้านั่นก็ได้ นี่ครับเรากำลังขับรถนะครับ
ห้านี่เกิดนี่
อยู่ตามท้องหน้านะครับผม
6 7
นี่
นี่หนึ่งสองนี่สองนี่นี่เส้นนี่สามสี่ห้าหกหมดแล้ว
นี่ครับ
แรงไปนี่10
อีก10ฟอนนะครับอีก10ก่อนนะครับผมมาฟังนะครับเนาะ
ท่านตะก้องจะป้องให้
ฮะบ่ไปยังครับท่านไปเลยเดี๋ยวผมสินี่ให้ เอาสิแบกกันให้ดอก เอาเออเร็วเร็ว แบกเบิ่งกันนะนั่นหนักกว่าหนักเนี่ย นะครับท่านสายฝนเราผลแข็งแรง นะครับสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดโอ้เดี๋ยวไหลด้วยนี่ลูกพี่ ว่า20ก่อนไว้นี่
เอาแค่10ก่อนไหม
โบเอาโอเอา10
ก็200
เนี่ยเจเราคุมงานเองครับผม คุมงานเองเลย สุดยอดนี่ครับ ย่านถ้า งานหน้าดินมันลมเนี่ยนะครับเดี๋ยวรถติดนะครับ รถติดงานเขาเลยครับผม นี่ ครับ เจเราครับคุมคนเลี้ยง เฟียงนะครับเนาะ นี่ โอ้ <laughs> ออกตัวแห้งแท้ นี่ครับคนเลี้ยงเฟียงนะครับเนาะ สุดยอดนะครับ
วันนี้ครับ
สุดยอดครับ
ครับผม ทัสไทยบ้านหรือว่าคนเที่ยง ลายมวยแล้วครับวันนี้ เปลี่ยนง่ายเลยนะครับทัสไทยบ้าน
ที่นะ
อันเลี้ยงอันน่ะ เลี้ยงแบบยาว
ไทยบ้านมาเองครับ ใส่พวกนี้ด้วยครับ
สุดยอดเลยครับ โอ้ ไง
แบบเลย
แข้ง ข้างขาง มันปล่อยดอก10 1เออ
แบบ
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวไปหาตกเบ็ดตกปลานะครับ กินเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ขนเฟี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยว10ก่อน สุดยอดเลยครับ ยังไงบ้าง
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้มันเบิดเดี๋ยวตีแจ๊กก่อนเหรอ
สามครับผม
หนึ่งสองสามบอก ข้างล่างสอง
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้เดี๋ยวถ้าว่าตัวลมปะ ตัวลมวะลมแห้งดีวะ
เนี่ยครับผม
ยอดเลย
หนึ่ง
ลมสุดยอดเลยครับ
สาม เป็นเก้า บรรยากาศของโคราชนะครับผม
สาม
สามเป็นหก
ทุ่งท้องทุ่งนานะครับนี่ต่อฟางเขาอะไรครับ เจ้าน้อยดอกหญ้าไอ้เอียงเขาดอกยางก่อนเนี่ย ดอกหญ้าขี้กาครับนี่ เจ้าน้อยดอกหญ้าขี้กาเนี่ยมันก็สีเต็มเหลืองงามอารามนี่ครับตามท้องหน้าเลยครับนี่ เดี๋ยวไปก็ยังเดี๋ยวเห็นอยู่
ครับผมสัญลักษณ์ของทงกุล่าที่
เดี๋ยวยังมาเดียว
นะครับ
ครับ
เพราะว่าต้นเรื่องกับทนความเข้มของ ทงกุล่าบ่ได้ ปลูกได้อายุค่าหลัก
นี่ครับเสียเบิ้งเนาะ หญ้าขี้กากบ่เคิน นี่ครับดอกสีเหลืองๆนะครับเนาะ นี่มันจะเป็นดอกเหลืองๆสีนะครับ นี่ ดอกเหลืองๆงามๆนี่ครับ นี่ต่อไปมันก็สิเต็มทง ให้ทงหน้านะครับเนาะ สุดยอดเลยครับ โอ้ลมแห้งครับลมแห้ง เอาหาเมียแน่หาเมียแน่ เอาอุ้ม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 แม่ โอ้ย ตายตาย แบกเนี่ยแบกเนี่ยเออคือ โอ้ยตาย มันสิแบกเมียได้วะนี่ หามเลยความ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
ไอ้สายชนเรา รอตลอดเวลานะครับ เปิดเอ้ยสุดยอด ฉายาเป็นสายชนคนโก้นะครับผมคนรอสมัยตะกี้เอ้ยผู้สาวตึมครับ สุดยอดเออจีผมสัมผัสเล่าอยู่สมัยตะกี้เราเห็นยังไงแล้วก็รอให้อย่างแท้ผู้สาวก็ติดครับแท้ ซึ่งมัธยมซึ่งมปลายซึ่ง
เราบอกเลยเขาอยาก
โอ้ยโอ้ยดีบอกความจริงไม่ได้บอกไปทัวเนาะ
บ้าสวดบ้าสวด
บ้าวสวดเดี๋ยวก็สวดเบิดปีประสาทบักห้านั่นก็ได้ เออดี เออ บ่าวสวดเนาะ
ของหน้าลอยไร
เออ ครับผมนะครับ รถขนฟางครับผม โอ้ รู้สึกว่าสิมัดบ่ค่อยดีนะครับ ช่วงท้ายนะครับ นี่ ลากมากับพื้นเลยนะครับผม นี่ไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ขนฟางมาเทลงไปแล้วเราก็สิกอง มาดูกันนะครับ สี่ประตูเสียไหมครับผม ขนมาแล้วเราก็ต้องเอาฟางลงนะครับผม นี่ มัดดีอยู่ครับ เอาลงจั่งใดก็ได้นะครับ นี่ เสี่ยฝนเรากำลังเอาไม้พังครับ ครับ เสี่ยฝนครับผม ลุงเจครับ นี่เจแล้ว อยู่ในรถ โอ้ ก้อนนี้ 15 บาทได้ครับผม ก้อนใหญ่อยู่ สุดยอดเลย สุดยอดครับ อากาศร้อนครับ อากาศร้อน แต่ว่าลมจักหน่อยอยู่ครับ อันนี้ก็สิประมาณ 20 ก้อนนะครับ รถหนึ่ง นี่ครับ ของงัวเพิ่นครับ งัวสามตัว อันนี้ก็ออกใหม่ครับ ได้เดือน 2 เดือนนะครับ งัวน้อยนะครับ นี่ฟางเพิ่นนะครับ กองฟาง นี่งัวเพิ่นเนาะ นี่แหละมันก็กองจังซี่แหละครับ กองฟางเพิ่น ครับ นี่ กองเด้อ เรียบร้อย